ไอเหนียว
ไม่บอส
มึงไปบอกไอ้แท็กดิว่า
โอ้พี่โจ
สีขาวอะมันต้องมีแก๊งเดียวในเมืองอะ
ไม่เบรก
เช็คพี่เช็คผมยังผมอยากตอมอรอบ
คุยแล้วบอสคุยแล้ว
เช็คหมดแล้วเช็คหมดแล้ว
หืม มันมันพร้อมยังวะ
มาได้
อยากเห็นบอสบัฟ ห้าสิบห้าไม่
ตอนมอทำอะไรทำได้เลยนะ
บอสบอสรอดูเลยอ่ะ
ได้เห็นนานแล้ว
แต่บอกด้วยนะ
เฮ้ยเอ๊ะ ขอบคุณครับ
ไม่เร็วไปไม่ช้าไปบอส
น้ำ ชิบหายแล้ว หวานเจี๊ยบ เอ้ยแต่มันเพิ่งจบดีมาไม่เหรอ ไม่รู้มันพร้อมเหรอ ไปมงมงก็ได้เหมือนแซมบ้านะมงมงไว้ก่อน แพ้ชนะช่างมัน เผลอๆชนะด้วยไอ้เฮียแม่งเปลี่ยนเจนจนกากได้เอ็ม เคอะ ตัวมันเก่งไปหมดแล้ว เอ็ม เค มันกากจริงมันเปลี่ยนเจนอะ ถ้าเป็นเจนก่อนหน้านี้อะ ผมว่าได้มันอยู่นะเจนนี้ไม่ไม่ได้เรื่องว่ะกากเกินอะ
พี่กีฬามายังครับพี่ พี่กีฬา
ต้องอยู่แป๊บหนึ่ง
นี่แหละโอเคเราแบบตัวแข่งแทบจะไม่มีแล้วนะ
ตามตามแค่หมูก็ได้ที่เหลือนะตาม
ตัวตึงๆ
เฮ้ยพี่หมูพี่หมู
ได้
ไม้ไม้เป้งๆ
ตื่นแล้ว
ไอ
กำลังมา
ไอ้ฟ้าก็ก็แข่ง
ไอโนไก่วาเอ้ยไอโนไก่ลาทำคอมแป๊บหนึ่ง
ไม่ไหวไอ้เหี้ย ถ้าตัวแข่งมานี่ไม่ตายห่าเลยเหรอ ผิดหวังกับ เอ็ม บี เค มากเลยจริงๆกากเกินวะ ไม่หนุกเหมือนรีรีที่ผ่านๆมาเลย
เอางี้เอา LK มาเรียกมาเล่าก่อนเลยครับ คนหนึ่ง
ครับว่าไงครับ
มาเล่าสิครับฮัลโหล
ก็มีเรื่องมีปากมีเสียงกันมาทั้งวันแล้วครับสองสามวัน ตั้งแต่จบ story ที่แล้วครับ
อืม อ่ะว่าไงครับโฮป
ใช่ครับตามนั้นเลย
ถามเลยก็ได้เล่นกี่ใบ
เออง่ายดิเลขกี่ใบ
อยากเล่นกี่ใบครับ
เอาพูดพูดมาเลยครับ เรื่องกี่ใบ
สักสองร้อยครับ
คุย หกร้อย
tpx นาโนใหม่ ยกตี้ปืนใหม่ครึ่งตี้แล้วครับ
โอ้ชิต
พี่นนท์
โอ้ชิตโอ้ชิตโบน้องไปสไนมาใช่ไหม
ถ้างั้นเอาห้าสิบใบพอครับ
ฮะ โอเคชิมชิมเน้นชิมเน้นชิม หันมาเปิดสองร้อย
ผมโดนเปิดนะพี่ก๊อฟ
นานนานโดนเปิด
อะไรนะครับ
เขมรปะเนี่ยเหมือนเขมรเลย
เล่าก่อนต้องเล่าถ้างั้นอ่ะต้องเล่ารายละเอียดไว้ว่าเกิดอะไรขึ้นถ้าจะถ้าถ้าถ้าจะ
ก็วันนี้ทั้งวันเขาไล่เขาเอ้ยตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับเขาไล่ยิงยางไล่ยิงนาโนผมมาตั้งแต่วันก่อนแล้วครับ
เปิดก่อนเฉย
ไม่ไม่มีคนในแก๊งผมไม่มีใครไปยิงเขาหรือไปแทงเขา
เลย
มีมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับเขามาไล่ยิงตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
มันมีเรื่องกันมาก่อนหน้านั้นเนาะก็เลยไล่ยิงครับ
เรื่องอะไรครับไม่เห็นรู้เรื่องเลยครับ
เอาถามถามน้อง
เอาแต่คุณยอมรับใช่ไหมว่าคุณไล่ยิงอ่ะเมื่อกี้เนี้ย พี่ก๊อฟน่าจะได้ยินนะครับ
ๆบอกให้ถามน้องๆบอกให้ถามน้อง
ไม่ใช่เมื่อกี้คุณยอมรับไหมครับว่าคุณไล่ยิงอะก็เลยไล่ยิง
เสียงไอ้เหี้ยมันเบา
ๆถ้าไม่มีคนมาทาหาเรื่องก่อนก็คงไม่ไล่ยิงมั่วซั่วหรอก
ก็แสดงว่าไล่ยิงมั่วซั่วครับเอางี้ตีต่ำเลยก็ได้ครับพี่ก๊อฟ
ถูกไหม ไม่ต่ำครับไม่ต่
นะ
เรื่อง
ท่านมายืนเท้าเอาแต่เขายืด
เรื่อง ไม่เรื่องเรื่องเรื่องมีเท่านี้แหละครับพี่ก๊อฟเรื่องที่เขาไล่ยิงผม
ปกติแล้วมันก็คุยไม่ได้ก็แต่ตัดต่ำแล้วครับถ้าคุยไม่ได้ถาตกลงกันได้เท่าไหร่ก็เล่นเท่านั้น
ำอื้ม คุยคุยไม่ลงตัวก็คือตัดต่ำต่อให้จะปะทะกันแรงแค่ไหนก็ตัดต่ำถูกไหม
ถ้าถ้าเป็นเรื่องอะครับถ้านับเป็นเรื่องพี่ก็ตัดตามเรื่องเรื่องเรื่องแล้วตัดต่ำเรื่อยๆงงไหมสมมุติว่าเรื่อง A ห้าสิบเรื่อง B ห้าสิบมันก็เคยเกิดขึ้นมาแล้ว
อืมอืม อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอน้องผมแป๊บนึงน้องผมน่าจะมีหลายเรื่อง
ต้องมาคุยครับแต่แต่ถ้าในเหตุการณ์เดียวกันช็อตเดียวกันเช่น
ได้ได้ได้
ช็อต A
อยากเล่นสักห้าร้อยใบอ่ะ ไหวปะ
เสร็จแล้วรถบ๊อบหลุดพี่ขโมยรถบ๊อบด้วย จ่ายบ๊อบด้วยนั่นทำให้ช็อตเดียว
กลัวไหวไหม
อ่าเข้าใจอันนั้นเข้าใจผม
กูจะไม่น่าไหวแล้ว นอนก่อนเด้อ เหมือนเขมรเลยเฮีย ผู้ถูกกระทำเฉย ไม่จะหลุด นี่นี่กูอยู่ในอะไรเนี่ย เหมือนเขมรกับไทยเลยเฮียจะรั่วว่ะ แม่งไล่เลื้อนสามสองสามวันนี้แม่งไล่เลื้อนทั้งวัน ไอ้เฮีย เฮ้ยกูอยากเล่นกูอยากเล่นห้าร้อยใบเดิมพันร้อยเอ็มกูไปเจอใน YouTube มาฮัลโหล
หึบอสหึ
กูไปได้ยินมากูอยากเล่น เงาไหมล่ะแต่กูบอกเลยว่ามึงบวกยับอะแต่เหนื่อยหน่อยแน่นอน
เดี๋ยวรอนะครับบอสเดี๋ยวมีแน่ครับ มีแน่ใจเย็นครับ
เออกูได้ยินมาไงห้าร้อยใบร้อยเอ็มอะเห็นแล้วน่าเล่นอยู่นะ
บอก ไม่บอกบอกถ้ามันอยากเล่นอย่างนั้นจริงอ่ะเดี๋ยวผมจะเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะท้ามันด้วยเล่นแบบไม่ไม่พกบัตรประกันอ่ะไม่ต้องถือโกคอยอ่ะ
โอ้ยายายาเหลี่ยมอีกเหลี่ยมอีกเหลี่ยมมันเหลี่ยมอยู่แล้ว
มันบิดหนีอยู่แล้วมันท้าเอาเอาเอาดึงเวลาให้มีเคเฉย
นี่ไงห้าร้อยใบร้อยเอ็มอ่ะเฮีย กูบอกเลยไม่เกินไม่เกินไม่เกินอาทิตย์อะมันขอจบแล้วที่เหลือมึงได้หมดอะหวานเจี๊ยบเลยนะเว้ย
แข่งด้วยเฮียไม่ซ้อมเหรอ
ไม่สนสมมึงฟังนะสมมติมึงเล่นไปสักพักใช่ไหมมึงเชื่อกูดิมันร้อยใบมันก็หอนแล้วไอ้เหี้ยแล้วที่เหลือ สี่ร้อยใบที่มันคาอยู่กับเดิมพันร้อยเอ็มมา
พี่บอลครับเซตเซตในเมืองกับเซตแข่งคนละเซตกันครับ
หวานเจี๊ยบเลยนะ
โอเค
มีมีคน
เออแต่เหนื่อยหน่อยเหนื่อยหน่อยแต่แต่มีโอกาสบวกอยู่ถ้ามันถ้ามันอึดอ่ะ นั่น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  แล้วแต่อย่าเลยก็เสี่ยงเกิน มึงฟังนะไอบอล แข่งกันในเมืองอะแข่งมันไม่เดือดเท่าในเมืองไอ้โง่
โอเคครับพี่โอเค
ในแข่งมันมีแต่พวกปลาหีกูเบื่อ โดนหน่อย <laughs> พวกปลาหี <laughs> โดนกูหน่อย เอาไปหนึ่งช็อต คิดดีๆดิหวานเจี๊ยบเลยนะ แต่มันก็เสี่ยงอยู่อะเสี่ยงที่มันเล่นจนจบอะโอ้โหอย่างนั้นลากดินเลยแหละ ทั้งมันทั้งเราดิ่งเหี่ยวอะ ก็เสี่ยงอยู่ถ้ามันแบบอยู่ไหวนะ ไอบอลถ้าเล่นห้าร้อยใบมึงคิดว่ามันจะทนโดนส้นตีนพวกกูได้กี่ใบวะ
ว่าเต็มที่ก็ร้อยร้อยห้าสิบ
เห็นไหม อืม
เหนื่อย
ที่เหลือ
ให้
เออรู้ว่าเหนื่อย
โดนยับอะ แต่ฝั่งฝั่งที่โดนมันรับรับไม่ได้เยอะหรอกตอนตอนตอนจะตีมันพูดฟอร์แมนอะตอนโดนจริงอะมันเหนื่อยชิบหายเลยเดี๋ยวก็ใส่คนกันเดี๋ยวก็คนไม่เข้าเดี๋ยวก็คนขาดลามาสายพ่อตายแม่ตายอีกเยอะ
อันนี้คือจากหัวแก๊งเก่านะครับอันนี้
ไม่ไม่ถึงทุกแก๊งมันเป็นอย่างนี้แหละ
ยื้อให้หน่อยน้องกาชาจะมาแล้ว by MKK
นานนานไปครับพี่
มันก็ผักกันรอเนาะทีมึงมึงเขาก็เขาก็รอมึงเนาะ
ห้าร้อยใบหนึ่งร้อยเอ็ม
ให้ให้เวลาครับพี่เดี๋ยว
ห้านาทีเท่ากันครับพี่จับเวลาเลย จบ
เสี่ยงหน่อยอ่ะแต่แต่ได้ก็คุ้มอ่ะกูบอกเลยเฮีย บัตรประกันเมืองเราไปเท่าไหร่วะตอนเนี้ย
ห้าหมื่นครับ
ห้าหมื่น
สี่หมื่นก็มี
ตีไปห้าหมื่นนั่นห้าหมื่นคูณสี่ร้อย มันจะได้สินสงครามร้อยเอ็มนะแล้วก็ค่าบัตรประกันที่มันเล่นไม่จบไปสี่ร้อยใบเป็นร้อยยี่สิบล้านหวานเจี๊ยบ <laughs> แก๊งมันแตกอ่ะกูบอกเลย แก๊งมันแตกอ่ะไอ้เหี้ยไงก็แตกอ่ะโดนอย่างเงี้ย
สมองเพชรมากครับพี่ชัก พี่นี่หัวเหลี่ยมเหมือนมันเลยจริงๆครับพี่
แต่ถ้ามันฝืนเล่นจนจบสวย
คือมัน
แห้งเลย
ใกล้ๆนะเออใช่ประมาณนั้น
ถือว่าเป็นรีท้ายเผื่อผมอาจจะโดนใบ
ร้อยยี่สิบล้านคุณบอกว่าหนึ่งรี่น่าจะหมดของเยอะกว่านั้นปะ
ไม่รู้อะแต่ก็ถ้าพี่จะเล่นก็เล่นเลย
เสี่ยงเกินมารอเดี๋ยว
ถือว่าเป็นรีสุดท้ายส่งท้ายผมอาจจะโดนใบก็ได้บูทไหม
เออจะบูทรำคาญไอ้เหี้ยเลิกเลยนะเสี่ยว
โดนโดนอีกแล้ว
ธรรมดาก็ดังอยู่แล้วนาย
โอโอหน่อยก่อน โอหน่อยโอหน่อย
โอ้ไม่เอาหรอกไม่อยากเสี่ยงว่ะ
โอเคครับ
ขี้เกียจเล่นไอ้เหี้ยนานยาวเกิน เผื่อแม่งเล่นนานขึ้นมากูเซ็งอีก ตีกันนานเกินก่อย ขี้เกียจอุ้มไอ้เหี้ยอุ้มเหนื่อย
สภาสภา
ให้ผู้ชายคนอื่นก่อน
งอนหนองอนงอน
งอน
มาง้ออ่ะ
มางอเหรอ
มางออ่ะ ขอโทษนะที่ครั้งที่แล้วทำแรงเกินไป
อุ๊ยไม่เอากลัว
มันรออะไรวะ นานยังไงไปประชุมหีแตกอะไรกันอีก นานเหลือเกิน ก็ดูว่าหูด หูดพ่อมึงเขาดูว่าสูตรกับฮูดอันไหนเที่ยวกันครับ ก็ดูว่าไหนเที่ยวกัน ฮูดกับสูตรก็ดูว่าไหนเที่ยวกัน ไหนมึงเฟี้ยว
เอาละครับ
เฮ้ยอัน
ถ้างั้นก็ห้าสิบก็ได้พี่ ไปก็ได้
อ่าตำรวจหมอว่าไงครับ
ห้าสิบห้าสิบ
ถูกไหมครับ
ไม่ปลดครับไม่ปลด
ไม่ปลดเนาะ
หย่องยี่หย่องยี่นึกว่าจะเอาห้าร้อยไป
อ่าก็คือห้าสิบห้า เอ็ม ครึ่งชั่วโมงครับเตรียมตัวเลยเดี๋ยวประกาศให้ออกไปห้าโมงนะครับ
เรื่องตัวเรื่องพรุ่งนี้พี่
พรุ่งนี้พรุ่งนี้มีงดตอนนี้นะพรุ่งนี้บอกก่อน
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้
หลังหกโมงเหรอครับ
ใช่ครับหลังหกโมง
ถึงกี่โมงครับ
ถึงหกโมงอีกวันหนึ่งครับ แล้วก็วันวันนี้ไม่นับไฟครับ เกินสามทุ่มแล้ว
อันนี้คุยไหนพี่ว่าน่าจะ
ไม่ไม่ผมมาคุยก่อนนะครับ มาคุยก่อนนะ
ยังไงคือเรื่องวันไหนเราคุยเรื่องวันนี้อะเผื่อตกลงวันกันได้เราคุยเรื่องวันนี้พี่ขอฟังหน่อย
ก็คุยกันวันนี้ก็เล่นวันนี้ครับ ผมมาคุยกันก่อน
เล่นเลย
อ๋อโอเคเล่นเลย
มัน ก็นับไฟปกติครับ
โอเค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 
แต่พรุ่งนี้ประมูลตู้มันน่าจะมีเบรกประมูลอ่ะ
ประกาศ cooldown ให้หน่อยสาม
เตรียมตัวเลยครับ
ห้าสิบสาม
เตรียมตัวเลยเตรียมตัวเลย
ประมูลตู้มันประมูลทั้งวันเลยเหรอวะ
เปล่าเปล่าพี่ประมูลประมูลแป๊บเดียว
ขอชี้ขอชี้
มันไม่มีรีเที่ยงคืนเลยพี่ปกติ
อย่าเมออย่าเมออย่าเมอ
มีมีมีใครมีลาลิมาขายไหมขายลาลิมา
ถ้าคุณนึกว่ามันประมูลเสร็จแล้วมันเล่นต่อได้ยังไง
เอ้คนยืนสภา
ใครมีลาลิมาขายผมขายลาลิมาแปดร้อยได้ไหม
มันมันยืนคุยกันเว้ยไอ้เหี้ย
วันวันไม่แน่อาจจะจบวันนี้เลยก็ได้เพราะว่าหมอวันนี้เหมือนหมอพักนะเออขนาดคนในสล็อตเข้ามาจะตันแล้วหมอหมอยังไม่ตำรวจตำรวจยังไม่ถึงสามสิบตำรวจพัก
ใช่มีใครมีลาลิมาแปดร้อยไหมผมขายลาลิมา
มันหนีได้ป่าวะ
ใครขโมยรถกูวะ
พอแล้ว
เรียกอะไรเรียกอะไร
รวมเบลบน
เริ่มไปบนนะ
พี่เรามีแค่นี้เหรอตามเพื่อนอีกหรือเปล่า
ตามใครยังอยู่มา
ใครเป็นเด็กบัตรอะไรวันนี้วะเนี่ย